ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ควา
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรา
ม
ติดตามองค์พระเยซูเจ้าในพระคัมภีร์คือพระองค์เสด็จเข้าไปในพระวิหาร และนั่งสั่งสอนประชาชน ก็มีบรรดาสมณะผู้อาวุโสของประชาชนเข้ามา และถามว่าที่พระองค์สอนเนี่ย เอาอำนาจมาจากไหนมาทำสิ่งเหล่านี้ ใครมอบให้อำนาจให้ท่าน พระเยซูเจ้าตอบว่าเราขอถามท่านอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันถ้าท่านตอบเราเราก็จะบอกท่านว่าที่เราทำเช่นนี้ด้วยอำนาจอะไร พิธีล้างของจอห์นมาจากไหนจากสวรรค์หรือจากมนุษย์ เราเห็นบรรดาธรรมจารย์ บรรดาสมณะ บรรดา ผู้นำประชาชน หลายคนที่เดินเคียงข้างกับพระเยซูเจ้า ไม่ใช่อยากจะฟังพระองค์พูด แต่อยากจะคัดค้านพระองค์ในทุกเรื่อง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขา ตาบอด พี่น้อง มองเห็นพระเยซูเจ้าแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นผู้นำในสังคม มีคนมากมายมาหาพระองค์รับการรักษาให้หายในทุกโรคทั้งบาปแล้วก็ทั้งโรคภายนอกด้วยเนี่ย เขายังตาบอดเหมือนเดิม เหมือนกับไม่เห็นพระเยซูเจ้าทำอะไรเลย ฉะนั้นจึง หาวิธีที่จะคัดค้านพระองค์ในทุกเรื่อง และไม่ใช่แต่ในช่วงที่พระองค์ อยู่ในพระวิหารเท่านั้นแต่ทุกหนทุกแห่ง นี่ก็คือ การที่ใครคนหนึ่ง บอกว่าตาดีแต่เป็นคนตาบอดมองไม่เห็นว่าพระเยซูเจ้าเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้ที่นำสารของพระบิดาเจ้ามาเพื่อประกาศให้คนอื่นเท่านั้นแต่พระองค์เองก็เป็นสาร เป็นบทความที่พระบิดาเจ้าต้องการให้พวกเรา เห็น เป็นต้นตอของข่าวดี และพระองค์เป็นพระวจนะของพระบิดาเจ้าก็คือ เป็นพระวาจาที่พระบิดาอยากจะตรัสกับประชากรของพระองค์ พระองค์ไม่ตรัสด้วยตนเอง แต่พระองค์ตรัสผ่านทางพระเยซูเจ้า ดูพระคัมภีร์ก็มีรู้สึกจะเป็นสองหนที่พระองค์ได้พูด เวลาครั้งหนึ่งก็ ก็คือตอนที่พระองค์ไปรับพิธีล้างแล้วขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงจากพระบิดาว่าผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเรา และอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ พระเยซูเจ้าจำแลงพระกายและบรรดาสาวกเขาขึ้นไปบนภูเขา ก็ได้ยินเสียงของพระบิดาพูดเหมือนกันว่านี่คือพระบุตรสุดที่รักของเราจงฟังท่านเถิด เพราะฉะนั้น พี่น้องครับเวลาของเทศกาลที่เรียกว่า เทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีเนี่ย เราจะมีความชื่นชมยินดีไม่ได้ถ้าหากเรามองไม่เห็นพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระผู้ไถ่ เราไม่เห็นว่าพระองค์มาเพื่อจะอยู่ท่ามกลางพวกเราเดินเคียงข้างกับพวกเรา ถ้าหากเราเห็นพระองค์แม้ฐานะของเราจะ ต่ำต้อย แม้การงานของเราจะไม่มีเกียรติแม้เงินเดือนของเราจะน้อยแม้บ้านของเราจะเล็กแม้เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่รองลงมาไม่เหมือนกับชั้นหนึ่งอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ที่คนอื่นเขามีเงินกันแต่ถ้าเรามีพระเยซูเจ้าก็มีทุกอย่างแล้วนี่ต่างหากที่ทำให้เราบอกว่า คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองเห็นพระเยซูเจ้า และคนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนตาบอด ถ้าเขาเป็นคนที่ใจแข็งกระด้างไม่ยอมรับพระเยซูเจ้า ก็ขอพี่น้องจะได้รับพระพรของพระกุมาร เพื่อนากันครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์